วันอังคารที่ 25 พฤษภาคมครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในพระธรรม สุภาษิต พระธรรมสุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 26 พระธรรมสุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 26 ข้อคัมภีร์บอกว่า คนชอบธรรมที่ยอมแพ้แก่คนชั่ว ก็เหมือนน้ำพุมีโคลนหรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก สุภาษิตบทที่ 25 ข้อที่ 16 เป็นข้อคัมภีร์ที่แบบ หนุนใจมากในแง่มุมนึงคือแบบ คนชอบธรรม ที่ยอมแพ้ แก่คนอธรรม คนชอบธรรมที่ยอมแพ้แก่คนอธรรม ก็เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าชอบธรรมครับ พระเจ้าชอบธรรม พระองค์ทรงรักความชอบธรรม อยากจะบอกว่า เรายอมแพ้ ต่ออะไร สิ่งนั้นก็มีอิทธิพลอยู่เหนือเรา เรายอมแพ้ต่ออะไร สิ่งนั้นก็มีอิทธิพลอยู่เหนือเรา คนชอบธรรมที่ยอมแพ้แก่สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง มันก็เหมือนกับ น้ำพุ ที่มีโคลน <laughs> ว่าพระเจ้ามีชีวิตที่บริสุทธิ์ ชีวิตของพระองค์เหมือนน้ำพุ เหมือนน้ำบ่อที่ไม่มีสิ่งสกปรกเจือปน เมื่อเวลาที่เรานั้นใช้เวลากับพระเจ้า เข้าไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใช่ไหมครับ เราพบอะไร เราพบความสะอาด เราพบความบริสุทธิ์ เราพบความชอบธรรม เราพบความดีงามในชีวิตของพระเจ้า พระเจ้าไม่มีสิ่งที่ชั่วร้ายเจือปนอยู่เลย มันไม่มีแรงจูงใจที่ชั่วร้าย ไม่มีคำพูดที่แบบ ไม่ถูกต้องไม่ดีออกจากถ้อยคำของพระเจ้า ชีวิตของพระเจ้าชอบธรรมบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรเจือปน และพระองค์ก็จะไม่ประนีประนอมกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่สามารถเข้าส่วน ในพระเจ้าในธรรมชาติของพระเจ้าได้ ดังนั้นนี่คือรูปแบบชีวิตของพระเจ้า และพระเจ้าปรารถนาให้เรามีรูปแบบชีวิต แบบนั้น เหมือนพระองค์ โดยความเชื่อเราถูกนับว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรม โดยความเชื่อเราถูกนับว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรม ไม่ใช่โดยการงานของเรา แต่โดยความเชื่อโดยพระคุณ แต่เมื่อเวลาที่ผู้เชื่อหรือคริสเตียนเราอะครับ ยอมแพ้ต่อธรรมชาติบาป หรือว่ายอมแพ้ต่อระบบของโลก เราก็เหมือนกับคนที่ในพระธรรมสุภาษิตให้ภาพ น้ำพุที่มีโคลน ผสมอยู่ ว้าว พระเจ้าปรารถนาให้ชีวิตเราเป็นเหมือนน้ำพุที่ไหลออกไปยังผู้คนรอบข้าง ไม่ใช่น้ำพุที่มีโคลน พระเจ้าปรารถนาให้เรารับสิ่งที่ดีงาม และให้สิ่งที่ดีงามออกไปจากชีวิต แต่เมื่อเวลาที่เรานั้นยอมจำนน อยู่กับ ระบบหรือว่าเสียงของโลก มันเหมือนกับ บางสิ่งที่ถูกใส่เข้ามา ยอมแพ้ต่ออะไร สิ่งนั้นก็มีอิทธิพลเหนือเรา เรารับอะไรเข้ามา สิ่งนั้นก็จะออกไป อยากจะบอกว่าหนุนใจ อย่ายอมแพ้ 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 เดินกับพระเจ้าต่อไปครับ โอเค อย่ายอมแพ้ เดินกับพระเจ้าต่อไป คิดกับพระเจ้า อธิษฐาน สามัคคีธรรม อย่ายอมแพ้ สู้เพื่อการสามัคคีธรรม อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งที่หลอกลวง เรียนรู้ที่จะแพ้ในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้แพ้ <laughs> แล้วก็ต่อสู้ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้สู้ คุณ เรา เป็นผู้ที่ชอบธรรม และมีชีวิตที่ชอบธรรมอยู่ภายในเรา พระเจ้าปรารถนาจะเคลื่อนผ่านชีวิตของเราออกไปยังคนรอบข้าง ให้น้ำพุแห่งชีวิต ไหลออกไปยังผู้คนครับ โอเค นั่นคือความปรารถนา และนั่นคือคำอธิษฐานของเราในวันนี้ ที่น้ำพุแห่งชีวิตจะไหลออกจากชีวิตของเราไปยังผู้คน เข้าใกล้พระเจ้า สามัคคีธรรมกับพระองค์ รับพลังที่มาจากพระองค์ รับความคิดที่มาจากพระองค์ แล้วสิ่งที่ไหลออกจากเราคือน้ำที่ไม่มีโคลนผสม นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนา เราปรารถนาน้ำพุ ที่ไหลออกมา ไม่ใช่น้ำพุที่มีโคลนผสม อย่ายอมแพ้ต่อเสียงของโลกนี้ อย่ายอมแพ้ต่อความต้องการของตัวเอง อย่ายอมแพ้ต่อเสียงเรียกร้องของธรรมชาติบาปของเรา เราปรารถนาน้ำพุไม่ใช่ปรารถนาขี้โคลน ออกจากชีวิต โอเคและนั่นคือคำอธิษฐาน เราปรารถนาที่จะให้น้ำพุแห่งชีวิตไหลออกไปจากชีวิตของเราไม่ใช่ขี้โคลนไหลออกไปจากชีวิต โอเค ขอบคุณพระเจ้าให้พระเจ้ามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราในวันนี้ โอเค ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้ารักคุณครับ เอเมน